สวัสดีค่ะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่ตรง Central Dusit Park นะคะ เป็น ในส่วนของ ตัวสวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ก็คือเข้าใจว่าหลายคนก็คงมาถ่ายทำคอนเทนต์ตรงนี้แล้ว วันก่อนพลอยก็มาแต่พอดีว่าฝนมันตกก็เลย ถ่ายได้ไม่เยอะอะนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรอบๆกันค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ แล้วก็ มีฝุ่น PM อยู่นะ ดูเท่าที่ดูแต่รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคนะคะ ข้างบนเขายังก่อสร้างอยู่เลยนะ มีตัวเครนอยู่ข้างบน คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยอ่ะ แล้วเราไปเดินชมกันค่ะ พลอยก็แอบหิ้วน้ำมาเองนะวันนี้เพื่อความประหยัด แล้วก็น้ำอุ่นจิบ ก็ชุ่มคอดีนะคะ ใส่ชามาด้วย อ๋อเขาดีเนาะเขามีบอกด้วยว่าต้นอะไรเป็นต้นอะไร ไอ้ตรงนี้สวยนะเนี่ย เฮ้ยมีร้านน่ารักน่ารักเยอะเลยพลอยวันนั้นไม่ได้เดินออกมา อันนี้เขาขายอะไรเอ่ย อ๋อเป็นน้ำกับขนมนะคะ นี่ก็มีร้านเมื่อกี้ก็มีร้านน้ำ แบบเป็นน้ำผลไม้สกัด อ๋ออันนี้เป็นแบบ มัทฉะ อันนี้ไม่ทราบเลยว่าตรงนี้มีร้านน้ำด้วย หลายร้านอยู่ อ๋อแล้ววันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ ก็จะเห็นคนถือช่อดอกไม้กันเยอะเลย ตรงนี้นะคะก็จะมี อ๋อมีดอกไม้ให้คนถ่ายรูปกัน แล้วก็มีร้าน เฮ้ยพลอยไม่เคยขึ้นมาถึงตรงนี้เลยอะวันนั้น ฝนตก อันนี้เป็นโซนเดอะพลาซ่า อ๋อเหมือนเขากำลังจัดร้านอยู่นะคะเนี่ย อ๋อ มันเป็นลานเบียร์ อ๋อ แล้วข้างบนอะไรก็เดินขึ้นไปได้อีก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตรงนั้นข้างบนจะเป็นโซนของโรงแรมนะคะ ซึ่งยังก่อสร้างไม่เสร็จเนาะเขาก็เปิดในโซนของห้างไปก่อน คือถ้าเกิดเย็นกว่านี้หน่อยดังแดดร่มลมตกแล้วก็ น่าจะ เย็นกว่านี้หน่อยนะคะ นี่ก็คือร้อนไปนิด แล้ววิวดีมากคือมองไปก็ เห็นสวนลุม เดินมาถึงชั้นบนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือชื่อสวนดุสิตอรุณนะ ก็จะมีศาล พระพรหมหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ อ๋อ แต่มีหน้าเดียว หรือเป็นศาลพระภูมิ เป็นศาลท้าว สัน ดุสิต สันตดุสิต เชื่อว่าศาลนี้ต้องศักดิ์สิทธิ์กว่าศาลอีกศาลหนึ่งแน่นอน ศาลรัฐธรรมนูญ อ๋อ ถ้าเกิดเรามาอยู่บนชั้นนี้นะคะ ก็จะเห็นวิว สวนลุมได้ชัดเจนเลย ค่ะ เราก็ ลงกันไปนะ เดี๋ยวพลอยว่าจะไป เดินแถวสยามนะคะ ก็วันนี้พอดีว่าไม่ได้เอาไอ้ไม้เซลฟี่มานะ มันก็เลยอาจจะ มุมกล้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คิ้วตกหัวคิ้วตกไปนิดนึงพอดีเพิ่งไปฉีดโบท็อกซ์มา ก็เดี๋ยวเราเดินลงกลับทางเดิมนะคะ อ๋อ นี่คู่รักเขาก็มาถ่ายรูปกันเนาะ ก็ถ้าเกิดมายืนอยู่มาเดินตรงบริเวณสวนเนี่ยค่ะ มันทำให้แบบ รู้สึกว่าเย็นกว่าตรงบริเวณลานข้างบน เพราะว่า ตรงนี้เขามี ต้นไม้นะคะ เพราะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ คนแต่งคอสเพลย์เป็นดอกไม้นะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินตรงสกายวอล์กนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้น BTS นะคะ ไปสยามกัน ดูบรรยากาศในห้าง น่าจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ มันก็เลยมืดๆ มีการประดับประดาโคมไฟ เพราะมันใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถไฟฟ้ากันนะคะ คิดถึงแถวนี้เหมือนกัน เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่แถวแถวนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีลมเอช สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงนะคะ คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากจริงๆ ตอนนี้เราอยู่สยามพารากอนนะคะ ก็ แอบเห็นคาเทียเขา จัดดอกไม้สวยเนาะเลยขอแอบถ่ายหน่อย คนเยอะเหมือนกันนะคะ มีดารามาร่วมอีเวนต์นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าใคร เพราะว่าอยู่ไกลมากเลยไม่เห็นเลย ไม่แน่ใจเลยว่าคือใคร แล้วก็วันนี้พารากอนเขาก็มี เปิดงานนะคะ เปิดงานตรุษจีน เราจะเห็นไหมเนี่ย เสียดายนะคะ ที่เขาจัดแบบนี้ก็คือคนธรรมดาก็คือจะดูไม่ได้เนาะ แบบดูได้ไม่เต็มที่อ่ะ ดูได้แต่ผู้ทรงเกียรติซึ่งว่างเปล่ามาก แล้วก็มีไอเนี่ย บังเต็มไปหมดเลย มันน่าจะจัดให้คนธรรมดามันเห็นได้ด้วยทั่วถึงกัน
เลยบอกว่าเออดีเนาะฟรีแลนซ์เลือกงานบ้าง
อันนี้เขาแบบเล่นจริงหรือเขาซ้อมนะก่อนเปิดงาน ไม่แน่ใจแต่ไม่มีใครเลย มันน่าจะจัดให้คนธรรมดาธรรมดาสามารถเห็นได้ด้วย ไม่ใช่เห็นได้แต่ผู้ทรงเกียรติซึ่งว่างเปล่ามาก อันเนี้ยเขาจัดเหมือนงานลอยกระทงที่พารากอนเลยอะที่แบบคนดูได้ก็คือเฉพาะคนที่แบบมีที่นั่งแต่คนธรรมดาดูไม่ได้ ไม่รู้จะเสียงงบประมาณไปเท่าไหร่เนอะแล้วคือทำเพื่ออะไรอะใครๆก็ดูไม่ได้ เดินผ่านป๊อปมาร์ทนะแอบเห็นน้อง สติชตัวนั้นน่ารักมากเลย น้องหมีชมพูที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ น่ารักมากเลย มั่งคั่ง อ๋อ ยังไง เฮงร่ำรวย เป็นม้าหมุนนะคะเนี่ย ทุกอย่างก็คือธีมม้าเพราะว่าเป็นปีม้านะคะ สวยดีนะ เราก็มาถึงสยาม Discovery นะคะ เนี่ยอยากให้ดูไอ้ตัวนี้ กงล้อแบบจีนอะมันหมุนได้ หรือหมุนได้เป็นบางอันนะ หรือมันผลัดกันหมุน อันนั้นเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเงื่อนมงคลนะคะ อ๋อ มันน่าจะผลัดกันหมุน น่ารักอยู่นะ ห้างนี้เป็นห้างที่หอมมากนะคะเนี่ย ชุดนี้น่ารักนะเนี่ย ดอกเลย แต่คนใส่ต้องสูงนิดนึงนะ ไม่งั้นก็จะดูตันๆมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พลอยก็อยู่หน้าสยาม Discovery นะคะ แล้วก็ ตรงนู่น เป็นมาบุญครองนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรทานที่มาบุญครอง แต่เอ้ย เรามาเจอว่า อยู่ไหนนะ ตรงนู้นอะเดี๋ยวกลับกล้องถ่ายให้ดู ไม่แน่ใจเขามีชุมนุมอะไรกันนะคะ เหมือนแบบ เขามีกิจกรรมอะไรกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า คนเยอะอยู่นะ อ๋อ แล้วมุมนี้นะคะ จะเป็นแบบมุมยอดฮิตในการมาถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวมากเลยที่มันแบบตรงใต้ BTS อะแล้วมันเขียนว่ากรุงเทพ Bangkok บางกอก Bangkok เหมือนแบบถ่ายต้องมาถ่ายรูปเช็คอินว่าเอ้ยฉันมาถึงกรุงเทพแล้วนะ อะไรอย่างนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างดีกว่าว่าเขามาทำอะไรกัน เอ๊ะตรงนู้นก็มีตำรวจหรือว่ายาม หรือ security นั่นน่ะ อีเวนต์เยอะนะคะเนี่ยตอนนี้วันนี้
เธอจงกลับไปเรียกใครคน มันคือตัวสำรองของ
อ๋อ อันนี้มันน่าจะเกี่ยวกับที่ การเลือกตั้งไม่ค่อยโปร่งใสนะคะ
หากเธอได้ยินเสียงร้อง
แล้วก็มีตำรวจมาช่วยรักษาความสงบนะคะ
กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน หนุ่มตายมาเดียวกัน ดวงดาวยังประกายทอแส
หน่วยการเลือกตั้ง
ง
วันนี้ขอเสียงค่ะน้องๆ
ก็จะมี
พี่ๆน้องๆนี่ตีกลองแล้ว
เรื่อง การโหวตไม่เป็นความลับนะบัตรเขย่ง
มาประชุมกัน มาประชุมมาร่วมกันมาสุมหัวกันคิดว่าเราจะเอาอะไรยังไง
อ๋อ แล้วก็จะมีการไลฟ์กันนะคะเนี่ย
จัดจะปล่อยให้แม่งเป็นแบบนี้
มาทำลายยึดครองที่เสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ จับมือเดินก้าวไป เราคือเพื่อนกัน
อ๋อบัตรมีบาร์โค้ดมี QR code กกตต้องมีคำตอบ
เราคือเพื่อนกัน
เมื่อคืนเขาก็ตอบมาแล้วนะมัน trace ได้แต่มันยาก แต่ประเด็นคือ trace ได้ไงว่ามันมาจากไหน
เราคือเพื่อนกัน
ใครเป็นคนเลือกใบไหน
เราคือเพื่อนกัน
ก็น่าจะผิดรัฐธรรมนูญต้องติดคุกไหมอะจริงไหม
เราลองเปลี่ยนลำโพงไหมว่าอีกตัวหนึ่งลำโพงกีตาร์อาจจะดังดีกว่านี้หรือเปล่า
เฮ้ยมีกระเป๋าเหมือนเราเลย อันนี้ก็คือทุกคนมาแบบเหมือนต้องมาเขียนกันนะคะ
ต่อกีตาร์มันเสียงแตกก็เลยเปลี่ยนดูนะครับ ชื่อ ไม่ดังครับผม เพราะอะไรครับเปิดลำโพง ชื่อออกมาแล้วครับขอบคุณมากมาแล้ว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  ถามหัวใจของเรานักสู้ มาแล้วหวยหวนทำนบหลับภาพก่อนเรื่องเครื่องมือสงสัยสงสัยให้ปลองดองดองดองกับใครให้ปลองดองดองดองกับใครสมุนบ้านใหญ่มัด
ยังไม่ทราบละ ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่หน้ามาบุญครองนะคะ
น้องๆหน่อยค่ะ
เหมือนเขาจะมี อีเวนต์อะไรกันสักอย่าง
สามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตาม UPTALE ด้วยนะคะ ฝากช่องทางการติดตามให้หน่อยได้ไหม TikTok
อ๋อน่าจะเป็นน้องๆดารานักแสดงจากเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง
ก็สามารถติดตามพวกเราผ่านทุกแพลตฟอร์มได้เลยครับผมเพียงแค่ Uptale Official ผม Uptale คือ UPTALE แล้วก็ตามด้วย Official ครับผม
สำหรับวันนี้ขอเสียงกรี๊ดให้กับ UPTALE หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ UPTALE มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับเป็นเกียรติมากๆเลยครับผม
อ่ะเรามี random ต่อ อย่าลืมมาจอยนะ
ได้ครับเผลอๆเดี๋ยวอาจจะเห็นผมในนี้ก็ได้ เฮ้ย
อ่ะ รอดูนะคะขอขอบคุณค่ะ
เด็กๆน่ารักทุกคน
และต่อไปชาว Dance Space
มา MBK นะคะ ก็เลยแวะซื้อนี่ขนมเบื้อง ร้านนี้ อร่อยนะคะ วันก่อนมากินก็อร่อย เดินไปเดินมานะคะ ก็เลยมาจบที่ MK ก็คิว 15 คิวนะคะ ก็เดี๋ยวรอกันไป ตรงนี้นะคะจะเป็น MK Buffet นะ 299 แต่ถ้าเกิดอยากได้กุ้งเพิ่มก็บวกอีก 59 บาท แต่ถ้าเกิดอยากได้กุ้งแม่น้ำด้วยก็บวกไปค่ะ อีก เท่าไหร่นะ 99 บาทมั้ง ก็คิวพอสมควรนะคะ แต่ว่าคิวน้อยกว่าสุกี้ตีน้อยเยอะมาก อันนั้นเขาบอกว่า 200 คิว รอเท่าไหร่นะ 3 ชั่วโมงเราก็ไม่ไหวเนาะ พอดีวันนี้อยากกินอะไรแบบเป็นน้ำน้ำผักผัก MK 299 นะคะ เนื้อแบบ ตัวเนี้ยเนื้อวัว brisket อะคือดีมากจริงๆ เดี๋ยวเรามา ลวกให้ดูกัน เนื้อแบบคุณภาพดีมากเลยนะคะ คือครั้งเนี้ยมาแล้วรู้สึกประทับใจมากเลย ครั้งที่แล้วมาทานแบบตอนนี้เขาเริ่มใหม่ๆ รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ค่อยโอเคค่ะ เมนูอาจจะไม่ค่อยหลากหลาย แต่ครั้งเนี้ยก็คือแบบดีมาก แนะนำเลย 299 คุ้มมาก แต่ถ้าเกิดใครอยากทานกุ้งเพิ่มก็ บวกอีก 59 บาท แต่อันเนี้ยคือแบบเนื้อดีเลย แล้วก็น้ำจิ้มอะค่ะ น้ำจิ้มพอนสึอร่อยมาก และอันนี้เป็นน้ำจิ้มเด็กนะ แต่ว่าพอเอามาผสมกับน้ำจิ้ม original ของเขาอะเฮ้ยอร่อยขึ้นเยอะมาก คือเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มพอนสึแล้วคือแบบมันอร่อยมากจริงๆ ก็ในส่วนของซาลาเปาไส้ครีมนะคะ ก็สั่งบุฟเฟ่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ออเดอร์หนึ่งจะมีมาให้2ลูกนะคะ แล้วก็ ไส้เยอะๆแบบนี้เลยค่ะ ก็อร่อยตามมาตรฐานซาลาเปาไส้ครีม ถือว่าใช้ได้เลย ก็ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป เดินเล่นกันต่อ สรุปว่า ครั้งหน้าคง คืออร่อยมากทำดีกว่าครั้งแรกที่เขาออกบุฟเฟ่เยอะมากเพราะเขามีน้ำจิ้ม เพิ่มมาให้อีก3อย่างนะคะ ก็คือ พอนสึมีน้ำจิ้มเด็กที่มันทำจาก เหมือนน้ำจิ้มงาผสมกับเต้าหู้ยี้แล้วก็ อีกอันนึงน้ำจิ้มอะไรนะ อ๋อ น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าพลอยไม่ได้กิน แล้วก็น้ำจิ้มสูตรธรรมดาของเขาที่มันทำให้อร่อยขึ้นเพราะว่าตัวน้ำจิ้มพอนสึค่ะ มันเข้ากับ ตัวชาบูดีมากเลย แต่ทีเนี้ยเหมือนเขาใช้เคช็อปอะแล้วพลอย เขาเรียกว่าไงนะ มีบาดแผลส่วนตัวเคแบงค์เนาะเราก็เลยก็คง ในระหว่างนี้เนาะก็ยังไม่คงไม่ไปกินซ้ำในเร็วๆนี้นะแต่ของเขาดีมากนะไม่เกี่ยวกับ MK นะ มันเกี่ยวกับ K-Shop เฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อค่ะ เราก็มาต่อกันที่ นี่ไอศครีมโยเกิร์ตนะคะ ร้าน บารอนแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาให้กดเองเนาะ มาเดี๋ยวเราลองดูกันสิ เดี๋ยวพลอยจะต้องแบบ หยุดถ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอามือไปกด กดออกมาได้ขี้เหร่มากนะคะ ไม่รู้อันนี้กี่กรัมนะ สรุปก็หน้าตาว่าประมาณนี้นะคะ กดเองเดี๋ยวเราเอาไปจ่ายตังค์กัน ค่ะ ทั้งหมดน้ำหนักก็112กรัมนะคะ กรัมละ6เอ้ย100กรัมละ69บาทใช่ไหมคะ แล้วเราก็จ่ายตังค์ตามน้ำหนักค่ะ อ๋อ77บาท77บาท77บาท เมื่อกี้อาจจะคุยกันแล้วงงๆหน่อยสรุปนะคะ ก็คือว่า100กรัมอ่ะ69บาท แต่ว่าถ้วยเนี้ยมัน112เท่าไหร่นะเมื่อกี้110กว่ากรัมมาค่ะ มันก็เลยเป็น77บาท ก็ชิมแล้วนะคะ อร่อยเลย โอเคมาก เราก็ใส่ อัลมอนด์เพิ่มนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ เออใช้ได้เลย
ขอจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ